สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาไปดูแบบบ้านพิมพ์เกษมของ GBC House กันค่ะ เป็นแบบบ้านยอดนิยมอีกหนึ่งหลังเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับแบบบ้านพิมพ์เกษม โดยจะมีที่ดินเริ่มต้น 64 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 251 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ บ้านหน้ากว้าง 13 เมตร 40 ยาว 11 เมตร 95 ค่ะ และนี่ก็คือบ้านสร้างจริงที่ชื่อว่าแบบบ้านพิมพ์เกษมนั่นเองค่ะ สไตล์ของตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นแบบโมเดิร์นคลาสสิก เราจะเห็นได้ว่าคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ๆ จะมีพวกองค์ประกอบแนวเสาหัวเสาและบัวขนาดใหญ่รอบบ้าน กับผนังที่ตกแต่งด้วยหินกาบ จะเห็นว่าตัวรอบบ้านนะคะ จะมีหน้าต่างช่องแสงขนาดใหญ่โดยรอบ เพื่อทำให้บ้านโปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติจากข้างนอกได้เต็มที่ด้วยค่ะ ด้วยความเป็นบ้านที่หน้ากว้าง เราจะเห็นพื้นที่รายละเอียดของตัวบ้านได้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนระบบก่อสร้างของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นระบบหล่อในที่ก่ออิฐฉาบปูน เพื่อรองรับสำหรับบ้านที่ชอบตกแต่งต่อเติมเจาะผนัง เพราะจะไม่กระทบต่อโครงสร้างแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของทางเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะมีเฉลียงหน้าบ้านขนาด4 คูณ 1 เมตร สามารถทำที่นั่งเอาไว้ใส่รองเท้าก็ยังได้ และบานประตูนะคะ จะเป็นบานประตูอลูมิเนียมขนาดใหญ่ จะมีความกว้างอยู่ที่2เมตร80 สูง2เมตร50 ค่ะ มาดูภายในบ้านกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เข้ามาภายในกันแล้ว ขอเริ่มจากโถงทางเข้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะคะ ในส่วนตรงนี้จะพบว่าเป็นโถงขนาดใหญ่ ด้วยขนาดพื้นที่ประมาณ4คูณ 3.5 เมตร ความสูงจากพื้นถึงฝ้าจะอยู่ที่2เมตร70 ค่ะ โดยพื้นที่โถงตรงนี้นะคะ จะเชื่อมแจกจ่ายไปยังห้องนั่งเล่นและโซนรับประทานอาหาร มาดูทางฝั่งหน้าบ้านทางนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ โซนนี้เอาไว้นั่งเล่นรับแขกต่างๆ เวลามีเพื่อนมาหาก็มารองรับตรงนี้ได้ประมาณ 6-7 คนได้สบายๆเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องทานข้าวที่มีความกว้างถึง6เมตร40 สามารถวางโต๊ะได้ 5-6 ที่นั่ง หรือจะวางเคาน์เตอร์ไอซ์แลนด์เพิ่มสวยๆ เพื่อจัดเตรียมอาหารก็ยังได้ ตรงโซนนี้นะคะยังมีหน้าต่างรับแสงขนาดใหญ่ เวลาทานข้าวก็จะมองออกไปรับวิวด้านนอกได้สบายเลยค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งห้องทางด้านซ้ายมือกันค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็ยังได้ ด้วยขนาดของห้องนี้ไม่เล็กเลยนะคะ จะอยู่ที่3เมตร50คูณ4เมตรเลยทีเดียวค่ะ ไปดูห้องครัวกันบ้าง ขนาดห้องครัวของแบบบ้านพิมเกษมนะคะ จะอยู่ที่4คูณ3.5 เมตร และเรายังก่อเคาน์เตอร์ครัวให้อีก 3 เมตร พร้อมปู top ด้วยหินแกรนิต กับปูกระเบื้องให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้ากันเลยค่ะ อีกทั้งหลังนี้นะคะ ลูกค้ายังต่อเติมครัวออกไปอีก3เมตร50คูณ1เมตร90ค่ะ พอเดินออกมาจากห้องครัว ก็จะพบกับโถงบันไดที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำและห้องนอนผู้สูงอายุ บันไดที่เราใช้นะคะ จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก เวลาเดินจะเหยียบได้เต็มเท้าดูหนาแน่นค่ะ ส่วนของไม้ปูบันไดเราจะใช้เป็นไม้จริง ไม้ที่ใช้เป็นไม้ตะแบกอบ ราวจับก็จะเป็นสแตนเลสหุ้มด้วยไม้ตะแบกอบเช่นกันค่ะ ตรงชานพักบันไดตรงนี้นะคะ เราจะทำไว้ให้2เมตร20คูณ1เมตร ขนาดกว้างพอที่จะเดินได้สบายเลยค่ะ และยังมีหน้าต่างช่องแสงขนาดใหญ่ ที่เปิดรับแสงจากธรรมชาติภายนอก ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบาย ลูกค้าสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ มาดูชั้น2กันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูทางห้องขวามือกันก่อน ห้องนอนทางฝั่งนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ8เมตร65 มีห้องน้ำและระเบียงในตัว พอเราเดินออกมาจากห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะพบกับห้องพระที่อยู่ตรงข้ามกับบันไดพอดีเลยค่ะ ด้วยขนาดของห้องพระนะคะ จะอยู่ที่3เมตร80คูณ2เมตร80ค่ะ มาดูห้องนอนของทางฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะพบกับขนาดของห้องนอนที่มีขนาด4เมตรคูณ5เมตร65ค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในห้องนอนนี้นะคะ จะมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่อีก1ห้อง ซึ่งสามารถทำเป็นห้องนอนอีก1ห้องก็ยังได้